สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เก๋ไก๋ ร่ายยาว เปิดใจครั้งแรกหลังเลิกแน็กชาลี ยืนยันเรื่องของหัวใจไม่ใช่คอนเทนต์ การใช้ชีวิตหลายอย่างไม่ตรงกัน พยายามปรับแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ วันที่ 19 ตุลาคม 2566 เก๋ไก๋ ณัฐธิชานามวงศ์ นักแสดง ยูทูบเบอร์คนดัง ได้เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัว คอนโดโคฟ บนทำเลศักยภาพแห่งใหม่ เกษตรศรีปทุม จาก SC Athlete ที่บริเวณลานพาร์ค พารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอน และหลังจากนั้นได้เปิดใจกับสื่อมวลชน หลังเลิกกับแน็กชาลี หลังคบหาได้กว่า 2 เดือน แต่ฝ่ายชายเสียใจบอกว่าคบกัน 3 ปี และเมื่อนักข่าวได้สัมภาษณ์กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น อยากจะพูดอะไร เก๋ไก๋ได้ตอบว่า มันจบแล้วค่ะ เราไม่ได้คุยหรือติดต่อกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย ก็เดือนที่แล้ว นักข่าวยังได้ถามต่ออีกว่าเสียใจอยู่ไหม ตอนนี้ก็ฮีลใจด้วยการทำงาน เสียใจไหม ก็เสียใจค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าความรักไปต่อไม่ได้ ก็เสียใจ แต่ต้อง move on และนักข่าวยังถามอีกว่าก่อนที่จะ move on หรือไม่ไปต่อ เราได้ปรับตัวกันแค่ไหน เก๋ไก๋ได้ตอบว่า ก็คุยแล้ว ปรับแล้ว ก็รู้แล้วว่าไลฟ์สไตล์ของเรา การใช้ชีวิต แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่าง มันไม่ตรงกัน พยายามปรับแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ และนักข่าวยังได้ถามต่อว่า เหนื่อยกับการต้องปรับตัวเรื่อย เก๋ไก๋ได้ตอบว่า เหมือนว่าเราเคยคุยกันแล้ว มันไม่คลิกกัน รู้ตัวตอนไหนว่าไม่คลิกกัน จำไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่อยากจะลง detail ว่าตอนไหนอะไรยังไง นักข่าวได้ถามว่าเสียดายเวลาไหม แน็กบอกเกือบ 3 ปี เก๋ไก๋ได้ตอบว่าเกือบ 3 ปีใช่ไหม คือเราคุยกันประมาณ 2 ปีที่แล้ว ตามที่มีการคอมเมนต์กันใน IG ทุกคนก็เห็นอยู่ในโซเชียล จากนั้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ประมาณ 2 ปี ตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้ว นักข่าวได้ถามว่าเสียดายเวลาไหม เก๋ไก๋ได้ตอบว่าเราไม่เสียดายเวลา เพราะว่าตอนที่เราคุยกันก็เป็นคนที่น่ารักต่อกัน และก็เต็มที่แล้ว และนักข่าวได้ถามว่า ขอถามหน่อยว่าระยะเวลา 3 ปี คือยังไง หนูคิดว่า 2 ปีที่คุยกันค่ะ ไม่ได้คบกัน 3 ปี นักข่าวได้ถามต่อว่า คุยกันเป็นเพื่อน ใช่ค่ะ คุยกันเป็นเพื่อน แล้วก็ช่วงคุยกันอะไรอย่างนี้ และเมื่อนักข่าวได้ถามว่า ยืนยันว่าไม่ได้มีการซ้อนใดๆ เก๋ไก๋ได้ตอบว่าไม่ได้อยู่ช่วงเวลาที่ทับซ้อนค่ะ ก่อนหน้านี้คือสถานะคนรู้จัก เป็นคนคุยกัน แล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนน่ารักดีนะ พูดเก่ง คุยเก่ง ก็เป็นช่วงที่ดี คุยกันตอนนั้นค่ะ เหมือนสถานะไม่ได้คบกันตั้งแต่ตอนนั้น มีที่พี่เขาบอกว่าไม่โสดแล้วใช่ไหม งั้นเราจะลองเปิดตัวไหม สำหรับหนู ถ้าพูดถึงการคบกัน มันต้องเปิดตัวอะไรแบบนี้ แต่ก็เป็นแค่ช่วงเวลา 2 เดือนที่ทำเต็มที่แล้ว นักข่าวได้ถามต่อว่าเรานับสถานะแฟนแค่ช่วงที่เปิดตัวหรอ และเก๋ไก๋ได้ตอบว่าที่ต้องประกาศทั้งสองฝ่าย เพราะถ้าอย่างนั้นทำไมถึงไม่เลือกที่จะออกมาพูดก่อนหน้านี้ ถ้าก่อนหน้านั้นหนูเป็นผู้หญิงอยู่ดีๆ จะประกาศบอกว่าหนูอะไรแบบนี้ ไม่กล้า เพราะเป็นช่วงที่คุยกัน และพี่เขาก็มีโอกาสที่จะทำอะไรของพี่เขาก็ได้ หรือเราจะลองทำอะไรของเรา จะทำงานหรืออะไรก็ไม่ติดอะไร แต่ถ้าเราคุยกันแล้วจะคบกันก็ได้ แค่ว่าตอนนี้ก็ และนักข่าวได้ถามว่าเลิกกันด้วยดีไหม เก๋ไก๋ได้ตอบว่าสำหรับหนูไม่มีอะไรติดค้างค่ะ แต่ทางนั้นมีการโพสต์ถึง หลายคนเลยรู้สึกว่าเลิกกันไม่ดี หนูแชร์อะไรใช่ไหมคะ จริงๆ ไม่มีชื่อ ไม่มีอะไร แต่จริงๆ หนูชอบลงเพลง ลงสตอรี่ หรืออะไร จะตอนที่แฮปปี้ หรือตอนที่เซ็งๆ คือหนูอยากทำให้ทุกวันมีอะไรอัปเดต คนดูจะได้รู้สึกว่าไม่ได้หายไปไหนจากโซเชียล และนักข่าวได้ถามว่าไม่ได้ตั้งใจให้ดราม่า ใช่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ไม่มีเจตนาอะไรอย่างนั้นด้วย และนักข่าวได้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้ตั้งใจให้ดราม่า ใช่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ไม่มีเจตนาอะไรอย่างนั้น แต่หลายคนมองว่าเราไม่ได้โพสต์เอง หนูเป็นคนบอกเขาเอง ชื่นชมเขาเองว่าพี่เป็นคนเก่ง แล้วหนูก็มองเห็นว่าถ้าเขาทำงานในวงการ ในใจหนูชื่นชมค่ะ หนูเป็นคนพิมพ์เอง ไม่มีใครพิมพ์ให้ค่ะ และนักข่าวได้สัมภาษณ์ว่าอีกประเด็นคือหลายคนมองว่ามีการช็อตฟีลกันเวลาไลฟ์สด ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเกิดขึ้นไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร ไม่มีส่วนตรงนั้นค่ะ มันเกี่ยวกับงานของเราไหม ที่จะมีบทบาทใหม่ๆ การมีแฟนเลยไม่สะดวกกับการทำงาน สำหรับหนูนะ พี่เขาก็ทำงาน หนูก็ทำงาน เรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องสองคน เราจะคุยกัน มันคลิกกันยังไง ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานเลย แต่สำหรับหนูรู้สึกว่าต้องหยุดแล้ว อย่างที่บอกสำหรับไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตหลายๆอย่าง เราลองศึกษากันแล้ว มันไปต่อด้วยกันไม่ได้ ได้เห็นที่เขาให้สัมภาษณ์ไหม ทั้งสองรอบไหม ได้ดูค่ะ มีอะไรที่ไม่ตรงไหม สำหรับหนูมันเป็นสิทธิ์ของพี่เขาที่อยากจะพูด สำหรับหนูมันจบแล้วก็คือจบ ไม่อยากพูดต่อ ไม่อยากลง detail เรื่องของคนสองคน กับกระแสที่ว่าไม่ได้เลิกกันเพราะมือที่3แต่เลิกกันเพราะว่าสิ่งแวดล้อม คนรอบข้าง คนรอบข้างหรือคะ ไม่เลยค่ะ คนที่คุยกันแล้วเราต้องควบคุมความรู้สึกได้ทุกอย่าง ถ้าเรารักกัน เราคุยกัน ถ้าตกลงทำอะไรร่วมกัน ก็ happy ที่สองคนไม่เกี่ยวกับคนอื่น ยืนยันว่าเป็นแค่เรื่องของคนสองคนเท่านั้น ไม่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ใช่ค่ะ มีคนสังเกตว่าเราเริ่มมีปัญหาช่วงมาเล่นละครเกี่ยวไหม หนูก็ไม่รู้ค่ะ ว่าคนสังเกตอะไรยังไง ไม่มีส่วนค่ะ เหมือนแน็กเคยพูดว่าการคบกันมันมีกฎบางอย่าง อ๋อ จริงๆ อย่าเรียกว่ากฎเลยค่ะ คือหนูไปเจอใน IG แล้วเขาลงว่า 222 หนูก็อ่าน 222 มันหมายถึงอะไร มันคือแค่การกระชับความสัมพันธ์ แต่ว่าหนูกับพี่เขาไม่เคยตั้งกฎอะไร แต่ถ้าคบกันไปใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ เรายืนยันว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้เปลี่ยนเขา และรักครั้งนี้ไม่ใช่คอนเทนต์ คือหนูอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงาน และตอนนี้หนูเห็นว่าพี่เขากลับมามี passion ในการทำงานแล้ว แล้วเขาก็มีแนวทางของเขา หนูก็ happy ตรงนี้แล้วที่เราต่างมี passion เป็นของตัวเองค่ะ แน็กบอกว่าต้องยกเลิกงานคู่100กว่างาน โห ยกเลิกงานเนี่ย100กว่างานเนี่ย หนูบอกว่ารับมาประมาณ5งาน ไม่ถึง5งานด้วยซ้ำ แล้วก็100งาน ถ้าติดต่อเข้ามา หนูก็ทำไม่ทันอยู่ดี เพราะมันหลายอย่าง คือน่าจะไม่ถึง100งานเลยค่ะ รู้สึกยังไงที่แน็กทิ้งท้ายว่าเขาคาดหวังว่าเราคือเจ้าสาวของเขาในอนาคต เขาจริงจังกับรักครั้งนี้มาก หนูก็ทำงานของหนู ถ้าพี่เขาอยากทำอะไร ก็แล้วแต่พี่แน็กเขาเลย เรื่องนี้มันซีเรียสเหมือนกัน จริงจังเหมือนกัน การแต่งงานหรืออะไรต้องใช้เวลา แล้วหลายๆอย่างมันไม่สามารถที่อยู่ดีๆ เราคุยกัน คือถ้าอะไรมันไม่แน่นอน หนูว่ายังพูดถึงไม่ได้เรื่องนี้ และรักครั้งนี้ยืนยันว่าไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ